กิจกรรมสัปดาห์แห่งความยั่งยืนปล่อย Oranguru สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer แม่นะฮะก็กิจกรรมสัปดาห์แห่งความยั่งยืนนะฮะ จะปล่อยยาเรยูตันนะฮะหรือว่า Oranguru นะฮะเป็นโปเกมอนนักปราชญ์นะฮะ <laughs> หน้าตาอย่างนี้นะฮะผมชอบโปเกมอนตัวนี้มากเลยฮะหน้าตาเหมือนผมเลยครับ <laughs> ชอบชอบหน้าตาเหมือนผมเป๊ะ <laughs> นะครับก็กิจกรรมสัปดาห์แห่งความยั่งยืนนะฮะวันพุธที่ ยี่สิบ เมษายนนะฮะเวลา สิบโมงนะฮะจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนเวลา ยี่สิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับโปเกมอนที่เปิดตัวคือโปเกมอนนักปราชญ์ยายาเรยูตันหรือว่า Oranguru นะครับเป็นโปเกมอนที่หน้าตาเหมือน เอ่อลิงอุลังอูตัง <laughs> นะครับ แหมมาเปิดตัวในครั้งแรกนะฮะนอกนั้นก็จะมีน้องเชอรินโบสีแตกต่าง นะครับก็คืออ่าเจ้าเชอรูบี้นะฮะจะมี shiny กับเขาแล้วนะครับผมอ่ะตบมือหน่อย นะครับ ก็สองตัวนี้เป็นโปเกมอนเด่นเลยนะฮะแล้วก็ ในช่วง วัน Community Day นะครับวันเสาร์ที่ยี่สิบสามเนี่ยนะครับเมืองไทยเนี่ยมีที่จัดงานสามที่เลยนะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในอีกคลิปหนึ่งนะครับ ในวันที่ยี่สิบสามนะฮะเวลา สิบโมงจนถึงสองทุ่มนะฮะตามเวลาประเทศไทย อ่าทางไนติกจะทำการปลูกต้นไม้ หนึ่งต้นในทุกๆห้ากิโลเมตรที่เทรนเนอร์หนึ่งคนเดินนะครับสมมุติผมเดินไปสิบกิโลเมตรในวันนั้นนะฮะไนติกจะปลูกต้นไม้ให้ผมสองต้นนะครับ แล้วก็ปลูกสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน ต้นนะครับโอ้โหเพราะว่าเทรนเนอร์ของเราเยอะเหลือเกินนะฮะปลูกเยอะกว่านี้ก็ไม่ไหวอ่ะเพราะฉะนั้นตบมือให้กับไนติกหน่อยออกมาสำรวจกันเยอะๆนะครับ แล้วก็มีคำท้าทายนักสะสมนะฮะคำท้าทายนักสะสมก็จะเป็นธีมธรรมชาตินะฮะเดี๋ยวคำท้าทายนักสะสมออกมาเนี่ยมันเป็นอะไรนะฮะผมก็จะมาเล่าแจ้งแถลงไขให้อีกทีหนึ่งนะฮะ อ่าก็จะได้รับ ลัวมอสหนึ่งชิ้นแล้วก็ซุปเปอร์บอลสิบห้าลูกนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะแล้วก็โปเกมอนที่จะเกิดในป่าหรือว่าในธรรมชาตินะฮะหรือว่าตามพื้นทั่วไปเนี่ยนะฮะจะมีออสดิดครับผมนาโชโนะคุสะนะครับผม อ่าแล้วก็กิมเมอร์ครับหรือว่าแบทเบเตอร์นะครับทอวิกครับหรือว่านาเอเตอร์ โกเทลครับฮายาชิกาเมะครับ เชอรูบี้ครับนี่น้องเชอรินโบนะฮะจะมากับ shiny ตัวอื่นเนี่ยก็มี shiny หมดแล้วนะ ทับริกครับยาบุกุรอนนะฮะแล้วก็โฟโรซิตครับ หรือว่าเทสซิสนะครับก็มี shiny เหมือนกันผมยังไม่ได้เลยอ่ะ แล้วก็ยาเลยูตันนะฮะหรือว่า Oranguru นะฮะ ตัวนี้ผมชอบจริงๆ <laughs> ชอบครับโปเกมอนตัวโปรดผมเลยหน้าตาเหมือนผมจริงๆ <laughs> นะฮะแล้วก็วิโนซอร์ครับหรือว่าฟูจิกิบานะนะครับ แพนทูมครับบุคุเรตัวนี้ต้องเก็บเลยนะฮะ ตัวนี้ต้องเก็บเลยนะฮะบอกไว้ก่อนเลยนะครับตัวนี้ต้องเก็บนะครับผม อ่าตัวนี้น่าเก็บยาเรรูตันก็น่าเก็บนะเดี๋ยวมาดูอีกทียาเรรูตันนี่จะต่างกับไอ อะไรนะไอไอลิงหลับนะ ไอลิงหลับที่ชอบเอาขึ้นยิมกันนะตัวนั้นน่ะท่าแรก ท่าแรกมันเป็นท่ายอนนะท่าหาวมันจะไม่มีเขาเรียกอะไรดีไม่มีไม่มี ไม่ไม่มี damage แต่ตัวเนี้ยมีท่าแรกที่มี damage นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเก่งหรือเปล่าน่านะฮะ แล้วก็รู้สึกจะเป็นตัวที่อึดด้วยนะครับ ทีนี้มาดูไข่ครับไข่เจ็ดกิโลไข่เจ็ดกิโลก็ได้จากการเปิดของขวัญของเพื่อนนะครับ เราต้องมีพื้นที่ว่างก่อนแล้วก็เปิดของขวัญของเพื่อนนะฮะ แล้วถ้าได้ไข่เจ็ดกิโลในช่วงเวลาของกิจกรรมนี้นะฮะจะได้อาโลล่าดิกเลตนะครับ ลาวิต้าครับ เชอรูบี้แล้วก็ยาเรรูตัน ยาเรยูตันไม่ใช่รูตันโอ้รูตันจะตายละ <laughs> รูตันนี่ต้องทะ ทะลวงนะฮะ <laughs> นะฮะอ่ะว่ากันไปครับตัวนี้ก็ใครอยากฟักไข่ได้ลาวิต้าก็น่าจะได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ผมอยากได้ตัวนี้ แล้วก็ชุดรวมฮะกล่องรวมของฟรีนะฮะจะมีอ่าขายนะฮะก็จะมี รัวแหละนะฮะ เขาจะให้รัวพืชมานะครับ รัวพืชก็เอาไว้พัฒนาร่าง อี วี พืชได้ด้วยนะครับ แล้วโปเกมอนที่ดึงถูกดึงดูดด้วย รัวมอสหรือว่ารัวพืชนะครับ ก็จะมีกูมนะฮะคุชัยฮานะนะครับ วิพินเบลครับหรือว่าอูซุดงนะฮะ ชิโกริต้าครับ โกเทลครับเชอรูบี้ครับสวัสเดลครับ แล้วก็อโลล่าดิกเลตครับเบลเบลลุซัมครับแล้วก็นิชาดานิชาดาน่าเก็บนะ พี พี ได้ลีกห้าร้อยนะครับลีกพันพันห้าก็มีคนเล่นมั้งจำไม่ได้ นะครับจิโกริต้าน่าเก็บครับอ่าอุซุด้งก็น่าเก็บครับเฮ้ยลางสามแม่งตีแรงมากนะฮะ อ่ะตัวนี้ก็น่าเก็บนะฮะ แล้วก็งานวิจัยภาคสนามครับงานวิจัยภาคสนามนะฮะ เนี่ย นะฮะ งานวิจัยภาคสนามนะครับก็คือเวลาเราหมุนเสาเราจะได้ quest มาเนี่ยจะได้ตัวอะไรบ้างนะฮะก็จะมี quest ที่จะได้ตัวนาเอเตอร์นะฮะหรือว่าโทวิกนะครับ เชอรูบี้ครับชินิวีครับทับบิกครับ ชีชีสปินครับ เอ่อแล้วก็แพนทูมผมจะหาตัวนี้ตัวเดียวเลยนี่ ตัวนี้เจ๋งนะฮะแต่ว่าตัวนี้ก็ยังไม่ได้ shiny อ่ะ <laughs> นี่ฮะตัวนี้ฮะเจ๋งเจ๋ง พี พี ดีมากนะครับ เอ่อแล้วก็งานวิจัยภาคสนามหรือว่าหมุนเสาได้ quest เนี่ยฮะยังจะได้ เอ่อ quest พลังงาน Mega ด้วยนะครับหรือว่า Mega Energy นะฮะของฟูชิกิบานะ แล้วก็ยูกิโนนะครับยูกิโนก็ไออะไรอ่ะ เอ่อเหมือนยักษ์เอ่อเขาเรียกยักษ์น้ำแข็งมั้ง <laughs> นะฮะ อาโบมาสโน แล้วก็โบนัสนะฮะจะได้โบนัส เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นสองเท่าเมื่อหมุนเสาโปเกสต็อปเป็นครั้งแรก ครั้งแรกนี่ยังไงวะงงวะ <laughs> ช่างมันครับ เอาเป็นว่านะฮะ หลักใหญ่ใจความของสัปดาห์แห่งความยั่งยืนนะครับก็จะมียาเรยูตันนะฮะหรือ Oranguru เนี่ยฮะโปเกมอนนักปราชญ์นะครับตัวนี้ต้องเก็บนะฮะแล้วก็ shiny ครับสาย shiny ก็เก็บ shiny เชอรูบี้ครับ นะฮะ แล้วก็ เนี่ยฮะแล้วตัวนี้ใครจะจับแต่ผมจะจับตัวนี้โบคุเรกับยาเรยูตันนะครับ ตัวนี้ก็เจ๋งนะฮะ อ่าแบทเบเตอร์ร่างแรกเอาไป พี พี หนึ่งพันห้าร้อย ได้นะครับถ้าใครรวยดัดส่วนผมไม่รวยเลิก นะครับไข่นะครับ นะฮะแล้วก็มี รัวนะฮะส่วนผมจะเก็บตัวนี้นะฮะ โบคุเรยาเรรูตันเอ้ยยาเรยูตันนะครับ นะฮะแล้ว น่าจะประมาณนี้แหละผมไม่ใช่สาย shiny นะครับผมโอเคกิจกรรมน่าจะมีประมาณนี้นะฮะถ้ามีอะไร อัปเดตนะฮะเดี๋ยวผมจะมาเล่าแจ้งแถลงไขอีกทีนึงนะครับอย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ